ก็สวัสดีครับผมช่องบ่าวพลทองคนเอ็ด วันนี้ผมพามาอัปเดตการสร้างทางรถไฟจุดนี้ที่ว่าจุด ที่ว่าเขาก็
Let's go.
จะตัด ของไอ้ตรงที่
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
ว่าเป็นไอ้ ดานน่ะนะ เขากำลังจะกำลังตัดทางทำ
Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
ทางอยู่ ก็ เปลี่ยนแปลงเยอะทุกคน กำลังทำงานอยู่
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket.
ผมพามา จอดรถอยู่แค่ นี้หน่อยทุกคน
I'm going on a trip and I don't plan to visit.
ร้อน
I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it?
ทุกคนเห็นไหม
What you gonna be?
เขาพังตรงนี้หมดแล้วไงเนี่ยเนี่ยจุดเนี้ย เขาคงจะตัด นะ เนี่ย เขาจะเจาะผ่านช่วงนี้ไงเนี่ย คน
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh.
เนี่ยจุดนี้จะผ่านนะ
And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done.
ตรงนั้นนะเขาตัด ผ่าน เพราะว่าเขาจะทำ
But what's the point of living if you ain't having fun?
ทะลุไง คนทะลุไปหาไอ้ตรงดานน่ะ
I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at.
พังดานน่ะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวคนนะ
I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at?
เกี่ยวเขา เก็บ อยู่
I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything?
เก็บเขาถ่ายไปไหนถ่ายทวนอยู่ทุก
But what you gonna do for it?
คน
How you gonna move for it? What you gonna be?
นู่นแหละไปนู่นน่ะทุกคน เพิ่งพักเที่ยงกันทุกคน ทางนี้กว่า อ่ะเจก็ปรับทางให้คุณ นี่ไงเห็นไหมครับ เนี่ยตรงจุดนี้ที่มันเป็นดานน่ะ เขากำลังเกลียดดานออกคนปรับดานออกไงเนี่ย จุดตรงนี้ เนี่ย เขาเร่งเร่งมาจากนู่นไกลๆนู่นคุณ น่ะดานตรงนั้นน่ะนะที่มันเป็นดานเขาทำพังเขาตัดออกมาแล้วเห็นไหมคน เขาตัดทะลุแล้วนะ แต่ว่าข้างล่างเป็นร่องลึกลงไปไงมันเป็นที่เขาทำเป็นดานข้างล่าง อืมอ่ะตรงจุดนั้นน่ะที่เป็นดานน่ะนี่ที่น่ะ น่ะเขาทำทะลุไปแล้ว เขาเกลียดเขาก็เกลียดนะ เขาจะเร่งวางรางไง เร่งวางรางให้เสร็จน่ะทุกคนตรงนี้ปรับทางหรือเปล่าแต่ตรงนี้น่าจะเร่งวางรางเนี่ยผมเห็นปุ๊บเห็นไหล ส่วนมีรถรถไถมากวนให้ไง เอาผานกวนดินให้เนี่ย นะ เนี่ยรถไถเขากวนดินอยู่นั่น นะรถไถนะเขากวนดินให้ ไถกำลังกวนดินอยู่ไง แล้วก็ทะลุเข้าหากันแล้วไหมเขาตัดไปแล้วมันตัดผ่านไปแล้วนะเขาพังดินพังอะไรมาแล้วไงก็เก็บดินแล้วก็ เอา ขุดดินเป็นร่องไปแล้วไงเก็บปรับดินร่องไปแล้วบนนะถึงไปถึงดานรุ่นนะ ใช้รถเกี่ยวมาไถรถไถไถนาเนี่ยคนเนี่ยมาพรวนดินให้ไงมาเอาผานดึงดินขึ้นให้ ชุดนี้ก็จะนอนอยู่นั่นมั้งนะชุดพักนะ งานก็จะทำช่วงนี้ กดตรงเนี้ยเหมือนไปโคตัวนึงไปโคสองตัว ใช้รถไถนาพรวนดินให้ พรวนดินให้ไถง่ายไงให้เกลียดง่าย ดินไม่ควรดินง่ายๆเนี่ยเก๋ตะแตงเมืองม้าก็เกลียดอยู่ด้วย จนถึงหน้าตรงตอหม้อสะพานตรงนั้นเขาก็ทำน่ะอันนั้นน่าจะเป็นสะพานไอ้ หมอนหมอนคอนกรีตทุกคน สะพานหมอนหมอนหมอนคอนกรีตอ่ะตรงนั้นน่ะจุดหนึ่งอ่ะที่รถเกียดเกียดตรงนั้นเกียดแล้วก็ตอเมืองม้าเกียดตรงนั้นน่ะ นะ แต่เส้นทางนู้นเขาทำดีนะทุกคน เขาทำมาอย่างดีเลย ตรงเส้นที่ตรงไอ้ของบ้านป้องเขาลงหินคุกไปหมดแล้วไงเส้นถนนนะถนนญาติไอ้ถนนรถวิ่งอ่ะเขาลงอย่างดีเลย นะ พวกคือพวกทำไอ้ชุดทำคอสะพานก็ไปทำนู่นแล้วพุ่นนะคนงานสะพานเขาเที่ยงกันเนี่ย ช่วงนี้ฝนมันไม่ตกไงเกิดฝนไม่ตกมันก็สบายทำงานทุกคนมันทางมันทางไม่เละทุกคนแล้วก็เกลี่ยดินง่ายด้วยไง ก็เกลี่ยดินง่ายด้วย ก็คือเขาปรับมาปรับให้รถรถ รถตะกแตนมาไถง่ายไงพรวนดินขึ้นมา ดันพรวนดินขึ้นมาให้ให้มันไถง่าย ช่วงนี้เขาก็ทำแบคโคมั่งซ่อมแบคโคอยู่มั่งแบคโคพังมั่งตัวสีแดงๆนี่นะ โอ้โหรุ่น นี่พามาอัปเดตให้คุณได้ชมกันวันจุดนี้ก็ ก็เปลี่ยนแปลงแล้วคนต่างหมดแล้วเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยแล้ว นี่เดี๋ยวก็หน่อยก็ไปเป็นทางดีแล้วตรงเนี้ยก็น่าจะทำทางทำทางดีแล้วทางรถยนต์วิ่ง ตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนหมดแล้ว แม่ทุกคนน่ะนะ ซูมไม่ดูแล้วนะ รถโม่รถโม่รถเทปูนที่ไหนไม่รู้คือคอนกรีต นะตุ๊กตาแมงม้าวิ่งอยู่นี่นะ นะ ถ้าไปทางคอนกรีตก็ทางถนนก็ดีแล้วคนเนี่ยทำไปเนี่ยเนี่ยวิ่งไปเนี่ยรถยนต์นี่วิ่งไปนี่นี่ วิ่งข้างไปเนี่ย นี่เขาทำดีนะคนถนน ไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวโพนทองคนเด็ดลุยสานผมชักหนึ่งช่องนะครับผมผมจะคอยอัปเดตการสร้างทางรถไฟให้คนท่านให้ชมกันก็มีคลิปวัดลงด้วยแหละทุกคนก็ฝากติดตามด้วยแล้วครับผม มาคนนะ ก็เขียนไปทางนู้นน่ะ ไกลนู่นน่ะ ตรงนั้นแหละเป็นดานที่ผมชี้ดูอ่ะไกลๆนู่นน่ะ นู่นน่ะเป็นดานน่ะเขาทำอยู่นู่นน่ะ ผมขอจบคลิปเท่านี้แล้วผมผมคอยอัปเดตการสร้างทางรถไฟให้คุณผู้ชมกันไงขอฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวโพนทองคนเด็ดอุ้ยสานให้ผมสักหนึ่งช่องนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามช่องผมนะครับผมขอบคุณด้วยทั้งคนเก่าและคนใหม่นะครับผมขอจบคลิปเท่านี้ผมกราบนี้นะครับผม